ต่อไปตำอะไรครับพี่นัท
ปูม้า
ตำปู
ปูม้ากุ้งยอ
ตำปูมากุ้งสดหมูยอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปูม้ากัน คุณวาริกานอห้ามาขอบคุณมากครับ ลูกค้าลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจน้ำปลาร้านะครับพิมพ์นอห้ามาได้เลยนะครับ นอห้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ส่งที่อยู่ในแชทได้เลยจ้า อันนี้เกาเหลาปูม้านะครับ เหลาปูม้ากุ้งสด แซ่บแซ่บช่ำช่ำ
กุ้งยังดิ้นเลย
กุ้งดิ้นปูยังดิ้นอยู่เลย <laughs> อ่ามา
สามพัน
มา โหวันนี้ exclusive มากให้ดูแบบใกล้ชิด
ชื่อ เยี่ยว นี่เหรอที่เส้นสอง
โอเคครับ
แล้วบนบนกระบะ
อืม
มาก
ช่ำๆเลยครับ เช้าเช้าจะไม่ค่อยเผ็ดมากนะ โอเค